จัดไปครับผม1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกครับผม700,000เอ้ยไม่ใช่170,000นะครับผมนะสวัสดีครับผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ตีบอสกิลได้มันที่สุดในเกมนะครับผมนะซึ่ง จะเป็นใครไปไม่ได้นะผมนอกจากหน้ากากหวานที่สุดหล่อของเรานั่นเองเนาะซึ่งบอกได้เลยว่าหน้ากากหวานนั้น damage ตีบอสกิลได้เป็นแสนแต่ก็โดนสะท้อนกลับมาหนักเหมือนกันนะครับผมนะผมเลยจะมาแนะนำการใส่ของสำหรับหน้ากากหวานในสำหรับการตีบอสเนาะซึ่งบอกเลยว่าใส่แบบนี้ก็โอเคครับผมนะซึ่งพลังโจมตีผมอยู่ที่ 16,000 นะครับผมและพลังป้องกันอยู่ที่ 3,900 เลือดอยู่ 110,000 นะครับผมแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 114 ซึ่งเซตนี้บอกเลยว่าตีบอสมันมากครับผมแต่ว่าจะเจ็บหน่อยถ้าไปเล่นใน PVP เนาะซึ่งหน้ากากหวานใน PVP ถ้าความเร็วแค่นี้สู้ใครเขาไม่ได้จริงๆครับผมนะโอเคตัวต่อมานะผมที่ผมจะแนะนำก็คือพี่ไลออนหรือว่าพี่สิงโตของเรานั่นเองเนาะบัสคิงนั่นเองซึ่งพลังโจมตีบัสคิงผมเน้นไปที่ 13,000นะผมคือผมไม่ได้เน้นอะไรมากครับผมนะสำหรับบัสคิงคือผมเป็นตัวปล่อยๆนั่นเองเนาะซึ่งบัสคิงผมแน่นอนว่าผมในภายภาคหน้าผมจะเอานี่ครับผมจะเอาราชานะผมราชาหัวนมบอดของเรานั่นเองเนาะซึ่งจะเอาราชาตัวนี้มาแทนบัสคิงแน่นอนครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนคอเป็นคอเกาะสะท้อนเนาะแต่ตอนนี้ใช้ของเด็กไปก่อนเด็กจะผ่านด่านได้ดีมากๆครับผมนะสำหรับจักรพรรดิเด็กนั่นเองต่อมานะผมตัวที่ขาดไปไม่ได้ก็คือนี่ครับผมอาชูรานั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้จะดวลกับบอสมันมากครับผมนะโอเคส่วนค่า status ต่างๆก็ดูตามนี้เลยนะผมคือเลือด 100,000 ซึ่งเลือดน้อยกว่าหน้ากากหวานนะผมแต่ว่าพลังป้องกันนั้นเยอะกว่าส่วนพลังโจมตีอยู่ 12,000 ตรงนี้ไม่ต้องใส่ใจนะผมพลังโจมตีของด้วงคาบุโตะหรือว่าอาชูราคาบุโตะนั้นไม่ต้องไปสนใจพลังโจมตีเลยเน้นไปที่เลือดอย่างเดียวครับผมเลือดกับพลังป้องกันถ้าจะเน้นตรงนี้นะผมนะผมบอกเลยว่าตัวไหนก็เอาไม่ลงดวล 1-1 ได้หมดครับผมบอกเลย ตัวต่อมานะผมก็คือจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับผมนะสำหรับจักรพรรดิก็จะได้ คอนะผมคอของจักรพรรดินั้นดีมากๆก็คือเมื่อเราติดคีเราจะได้โซคืนนะผมหรือว่าได้พลังวิญญาณนั่นเองเนาะซึ่งบอกเลยว่าแจ่มครับผมนะถ้าเราตีติดคีซึ่งมันจะเกิด รอบนึงนะผมเกิดได้สูงสุด4ครั้งก็คือได้โซคืน8เม็ดนั่นเองเนาะซึ่งบอกเลยว่าแจ่มแมวครับผมนะสำหรับพี่เด็กของเรานั่นเองเนาะตัวต่อมานะผมจะแนะนำนะครับเป็นสายโจมตี damage ไปเลยหรือว่าสายเผาก็คือตัวนี้นะผมหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้อะตอมิกก็ได้นะอะตอมิกก็แจ๋วเหมือนกันนะบอกเลยตัวมาก็จะเป็นฟูบุกิสายฟรีมีทุกคนแน่นอนครับผมสำหรับตัวนี้เนาะซึ่งการตีเดี๋ยวผมจะไปแนะนำการตีนะผมนะเดี๋ยวจะแวะไปที่กิวสักแป๊บหนึ่งเนาะซึ่งผมตี damage ตอนนี้อยู่ที่1ล้านนะผมนะซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่1แล้วคือตีไป2ครั้งนะผมครั้งละล้านกว่านั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะผมจัดทีมแนะนำครับผมจัดเอาด้วงไปไฟเลยครับผมเอาด้วงไปอยู่หน้าเลยประมาณตรงกลางตรงนี้เนาะส่วนเด็กให้เอาไปไว้แถวเดียวกับหน้ากากนะครับผมคือมันจะได้ skill กระหน่ำของเด็กนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวลุยกันเลย โอเคครับผมต่อมานะผมให้เปิดเด็กเด็กใช้ skill ธรรมดานะผมตีไปธรรมดาติดคีไม่ติดคีก็ปล่อยไปครับผมต่อมาก็จะเป็นของ ราชาใต้ดินเนาะเราก็ใช้ ulti ไปเลยเพราะว่ามันได้ skill เผานั่นเองเนาะแล้วก็มีโอกาสติดคีด้วยถ้าเราติดคีแน่นอนครับผมเราก็จะได้ soul คืนแล้วคาบุโตะเราตีธรรมดาพอตีธรรมดาก็แรงครับผมนะส่วนตัวอื่นเอาแบบตีธรรมดาพอครับผมที่ผมเอาหน้ากากหวานมารวมกับสิงโตหรือว่าพี่บัสคิงของเรานั้นคือหน้ากากหวานเมื่อตีเนาะตีพวก ปีศาจหรือว่านักโทษมันจะทำให้พวกนั้นกระดูกแตกแล้วเมื่อตัวไหนกระดูกแตกนะผมสิงโตจะตีฟรีหรือว่าไล่ตีนั่นเองเนาะจัดไปครับผม1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกครับผม700,000เอ้ยไม่ใช่170,000นะครับผมนะบอกเลยว่าแรงมากรวมกับของสิงโตเมื่อกี้28,000ก็เกือบ200,000แรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะสิงโตก็ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาพอไม่ต้องมีอะไรมากครับผมนะ นี่ตีธรรมดาแล้วก็จักรพรรดิเด็ก เห็นไหมครับเมื่อกี้คือศัตรูที่ติดไฟแล้วมาตีของเรานะเมื่อศัตรูที่ติดไฟขยับตัว ราชาใต้ดินจะไล่ตีนะผมนะนี่คือ passive ของราชาใต้ดินนั่นเองเนาะซึ่งบอกเลยว่าแจ่มครับผมแต่ว่าโดนสะท้อนหนักอยู่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ทำใจครับผมเพราะว่ายังไงก็ต้องโดนสะท้อนเนาะถ้าเรามีด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์จีนัสไอด็อกเตอร์แว่นหรือว่าผู้พัฒนาอะไรอะบ้านวิวัฒนาการไอในเนื้อเรื่องเนาะซึ่งบอกเลยว่าดีครับผมนะตัวนั้นคือเพิ่มเลือดได้รัวๆนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้สังเกตว่าบัสคิงหรือว่าพี่สิงโตของเรานั้นได้จากเราไปเรียบร้อยครับผมนะก็ไม่เป็นไรก็พอได้ครับผมนะเราก็เหลือตัวที่หลักๆก็คือ หน้ากากหวานก็บอกเลยว่าตีแรงครับผมนี่ติดคี2 3ดอก4ดอก5ดอกอีกแล้วล่อไป150,000นะผมคือเบากว่าเดิมนั่นเองเนาะก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ว่ารู้สึกตอนนี้รู้สึกหนักหน่อยเพราะว่าหน้ากากหวานตีแรงเหลือเกินตัวอื่นมันฮิวเลือดไม่ทันเนาะเดี๋ยวจะตีธรรมดาพอด้วงผมตายไหมเนี่ย ด้วงตายไหมเนี่ยเดี๋ยวดูดเลือดก่อนบอกเลยด้วงไม่ไหวแล้วด้วงขอดูดก่อนดูดมา20,000กว่านะผมนะซึ่งก็แจ๋วเดี๋ยวหน้ากากหวานทะลวงก่อนครับผม1ดอกคือหน้ากากหวานตีแรงเกินไปนะตีแรงเกินไปคือแล้วโดนสะท้อนแรงด้วยตาม <laughs> ปกติหน้ากากหวานผมตีไม่ถึงแสนนะมันตีปกติตีแค่3-4 combo นั่นเองปกติไม่ถึง5เลยแต่ว่าพออัดคลิปแล้วมันตีถึง5ก็แรงมากครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าจะยื้อได้ถึง รอบที่เท่าไหร่นะตอนนี้ไปแล้วผมไปเรียบร้อยครับผมนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอดูดเลือดก่อนหน้ากากหวานจะไหวไหมนะครับเนี่ย ตอนนี้ดูดเลือดก็พอไหวครับผมหน้ากากหวานไปแล้วครับผมหงายท้องไปเรียบร้อยครับนะ เราจะมาดูนะครับผมว่า damage จะไหวไหมครับผม damage จะถึง1ล้านไหมนะผมลองตีไปเรื่อยๆครับผม แต่บอกเลยเลยว่าอาชูล่าถ้า1-1ได้หมดครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ต้องรอโซตรงนี้เนาะรอโซคืนมาถึงจะได้ใช้ ulti ได้นะผมแต่ว่าตอนนี้ต้องรอลุ้นว่าจะถึงรอบที่10ไหมนะถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ทำใจครับผม เรียบร้อยครับผมจบรอบ8นะโหเมื่อกี้โม้ไปซะเยอะเลย พลังก็อยู่1,200,000นะครับผมคือ ทำ damage ได้1,200,000นั่นเองก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าผมได้ทำสูงสุดไปที่1ล้าน3คือล้าน3ตรงนี้ หน้ากากหวานผมไม่ได้ตีติด 5 ฮิตขนาดนั้นประมาณ 3-4 ฮิตก็โอเคครับผมแต่ว่าติด 5 ฮิตตัวอื่นไม่ได้ตีตัวอื่นตายหมดครับผมนะโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการตีบอสเนาะตีบอสกิลถ้าคุณผู้ชมมีกิลแนะนำมาตีครับผมมันได้ของดีมากๆเนาะซึ่งของที่ผมใส่ตอนนี้มีของม่วงด้วยนะผมของม่วง 2 ชิ้นก็เอามาจากบอสกิลทั้งนั้นนะครับผมนะซึ่งหน้ากากหวานตอนนี้ผมเน้นใส่ไปที่พลังโจมตี 2 แล้วก็ป้องกันเอ้ยไม่ใช่ป้องกันสีเลือด 2 นะผมคืออย่างละ 2 เลือดกับโจมตีเดี๋ยวพลังป้องกันมันมาเองครับผมนะส่วนจะจัดเซตยังไงเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนะผมแต่ว่าตอนนี้ให้ใส่นะผมถ้าคนที่เพิ่งได้สีม่วงยังไม่ได้เป็นสีม่วงเรืองแสงให้แนะนำใส่โจมตี 2 เลือด 2 นะผมเดี๋ยวป้องกันมันมาเองเนาะถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจไงก็ถามนะผมถามผมมาได้เลยแต่ไม่จะถามผมเรื่องจัดทีมนะผมตอบไม่ไหวจัดทีมคือคุณผู้ชมตอบแบบยังไงล่ะคือถามมาเยอะเกินไปแล้ววิธีจัดทีมมันหลากหลายมากๆครับผมนะซึ่งเราปั้นไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนตัวที่หลังเนาะส่วนตัวพวกนี้ยังเป็น ของฟ้าอยู่ซึ่งของฟ้าผมก็เน้นเลือดเนาะสำหรับคาบุโตะจะเห็นอันนี้มันมีโจมตีแต่ว่ามันมี HP 4% นะผม 4.5% ผมก็เลยเอามาใส่เนาะเดี๋ยวจะมาให้ดู status นะผมของผมตอนนี้ทั้งหมดก็จะมีหน้ากากหวานนะผมตี 16,000ป้องกัน 3,900 เลือดหมื่นเอ้ยเลือดแสนนะผม110,000เนาะส่วนราชาใต้ดินตอนนี้ 3 ดาวตี 16,000ป้องกัน 3,400 เลือด 80,000ครับผมต่อมาจะเป็นอาชูรานะผมโจมตี <coughs> ขออภัยครับผมโจมตี 12,000 ป้องกัน 4,100 เลือด100,000นะผม ต่อมาก็เป็นจักรพรรดิเด็กโจมตี 17,000 ป้องกัน 4,400 ป้องกันเยอะกว่าอาชูราอีกนะผมนะแต่ว่าเลือด 70,000 นั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นฟูบุกิหรือว่าน้องของหัวเขียวนั่นเองเนาะแต่ก็น่ารักไม่แพ้กันนะครับผม โจมตี 14,000 ป้องกัน 3,000 เลือด 7,000 เอ้ยเลือด 70,000 ครับผมขออภัยนะ แล้วก็โจมบัสคิงนะหรือว่าพี่สิงโตเราก็ 13,000 ป้องกัน 3,000 แล้วก็เลือด 50,000 นั่นเองซึ่งสังเกตว่า status มันไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นผมมาเน้นที่หน้ากากหวานหน้ากากหวานนี่เน้นจริงๆนะหน้ากากหวานอาชูรา4ตัวแรกของผมผมเน้นเป็นพิเศษเนาะแต่ว่าจะได้ปั้นยาวๆอยู่นะครับผมนะสำหรับตัวที่เหลือ แต่ดูจากลักษณะนะผมเด็กตอนนี้ใช้ได้ยาวมากๆครับผมใครที่มีเด็กปั้นเด็กครับผมหรือว่าใครที่มี SSR ตัวกากๆก็ปั้นไว้เลย ทีมมันจัดได้เยอะมากผมพลังตอนนี้พลังอยู่ 250,000 เนาะซึ่งอยู่เซิร์ฟหนึ่งนั่นเอง 250,000 ผมไปตีแพ้ 190,000 ก็มีครับผมนะบอกได้เลยว่าถ้า speed เยอะแล้วตัวคุณแข็งพวก 3-4 แสนคุณสามารถชนะได้สบายครับผมบอกได้เลยว่าสบายจริงๆครับแต่ว่าถ้าจะสู้กับพวกสายเติมคุณต้องอยู่ในความเป็นจริงคุณต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ความเป็นจริงนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ถ้ามีสาระหรือไม่มีสาระก็โปรดกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม